ครับสวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะอธิบายนะครับถึงความแตกต่างระหว่าง Hill Climbing นะครับ Algorithm นะครับกับ Greedy Algorithm นะครับคือบางคนนะครับอย่างคนนี้นะครับเขาก็สงสัยนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะสองตัวนี้นะครับเขาก็โพสต์ถามในเว็บไซต์ Stack Overflow นะครับ คนนี้เขาโพสต์ถามมานะครับ ก่อนเนี่ยช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่าง Hill Climbing กับ Greedy Algorithm หน่อยนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยดูเหมือนค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันต่างยังไงนะก็มีคนตอบมานะครับคนนี้นะครับ ก็ เขาก็ตอบดีมากครับอันนี้นะครับก็ เขาบอกยกตัวอย่างอันนี้ครับว่ามันเขาบอกมันต่างกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าพูดถึงปัญหานี้นะครับปัญหาที่ชื่อว่า zero one knapsack นะครับ คือครับปัญหานี้บอกว่าจะมีถุงใบหนึ่งนะครับถุงใบนี้ก็จะปกติถุงอาจจะเป็นถุงกระดาษก็ได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ของเข้าไปเยอะๆนะครับ แล้วเนี่ยคือถุงนี้เรียกว่า knapsack นะฮะถ้าเกิดเราใส่ของเข้าไปเยอะๆปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะขาดได้ถูกไหมมันเป็นกระดาษนะครับ มันเราก็บอกว่าของที่ใส่ได้ก็ มีการ มีจำกัดอยู่นะครับ เช่นบอกว่า นี่ครับถุงนี้จุได้100นะฮะอาจจะ100กรัมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีของสองอย่างที่ให้ขนนะคือเหมือนกับเราอาจจะเป็นโจรนะแล้วก็ต้องการจะขโมยของนะแต่ว่า ของที่ขโมยเนี่ยต้องใส่ถุงตัวนี้นะถุงตัวที่เราหนักจุได้แค่100กรัมเท่านั้นนะครับ ก็มีของสองอย่างให้ขโมยนะก็คือมีเพชรนะครับ แล้วก็มีทองนะครับทอง นะครับ นั่นทีครับมีทองอยู่นะครับ ทองอยู่5อันนะครับมีเป็นเหรียญทอง5เหรียญนะครับแล้วก็มองว่าเราก็มีนะฮะมีเพชร1อันนะครับแล้วก็มีเหรียญทองอยู่5เหรียญนะครับ ก็ เหรียญทองนะครับตัวนี้เพชรนะครับเพชรเนี่ยน้ำหนักนะครับ น้ำหนักหนัก90นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญทองก็แต่ละอันก็จะหนัก20นะฮะ20 20 20 20นะครับ แล้วก็ มีมูลค่ากำกับไว้นะครับว่าเพชรนะครับ หนักเท่าที่มีมูลค่า100เท่าที่ 1,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ทองแต่ละอันนะแต่ละเหรียญเนี่ยก็มีมูลค่าเท่ากับ200 210นะฮะดอลลาร์ นะครับ อันนี้เท่ากันหมดนะฮะเหรียญทองก็ มูลค่าเท่ากันหมดนะครับ ถุงใบนี้จุได้แค่100นะฮะน้ำหนักของมันที่บรรทุกได้นะครับ คือ100นะครับ100กรัม maximum นะครับ ถามว่าถ้าเราเป็นโจรนะครับเราต้องการขนขโมยของเหล่านี้ไปเนี่ยนะครับ โดยที่ ไม่อยากให้ถุงมันขาดนะครับเราทำยังไงนะครับ ก็ ใช้วิธีตรงนี้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับได้หลายวิธีนะครับก็วิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีแบบ greedy นะครับ ใช้แก้ปัญหานี้นะครับใช้ greedy algorithm นะครับ ถ้าจะแก้ปัญหานี้แบบ greedy นะครับเราก็อาจจะหาเป็น อัตราส่วนนะครับของมูลค่านะครับเช่นบอกว่ามูลค่าต่อน้ำหนักนะครับว่า หนัก1กรัมเนี่ยอะไรที่มันมีมูลค่า ต่อน้ำหนักมากสุด นะครับ แล้วเรา greedy ครับบอกว่าเนี่ยสมมติอ่ะนะลองหาดูนะครับว่าเราต้องการหา ratio ตรงนี้ครับบอกว่ามูลค่านะครับต่อน้ำหนัก นะครับ อันนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ฮะ100ส่วน9ถูกไหมครับ อันนี้ก็ได้เป็น21ส่วน 2นะครับ เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขหน่อยนะครับว่าอะไรมากกว่ากันนะครับ100นะครับ หาร9อันนี้ได้นะครับเท่ากับ11นะครับจุด111นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า21นะครับหารด้วย2นะครับ อันนี้ได้ 10.5 นะครับมันถ้าเราคิดแบบ greedy นะสมมุติว่าเราตัดสินใจว่า เราจะ greedy นะครับคือด้วยวิธีนี้วิธีการดูจาก มูลค่าส่วนน้ำหนักนะครับ เราก็จะหยิบ เพชรนะฮะก่อนนะคือมัน เป็นลำดับของมันว่าหยิบอะไรก่อนหลังนะครับ ก็เลือกเพชรก่อนเพราะเพชรเนี่ยมีมูลค่าต่อน้ำหนักมากกว่าทองนะครับแต่ละเหรียญนะครับ ก็เอาเพชรใส่เข้าไปในนี้นะครับถ้าเป็น greedy นะครับ ใส่เพชรเข้าไปนะครับ ก็ ถามว่า greedy ต่อได้อีกไหมนะครับก็ตอนนี้พอเราใส่ปุ๊บนะฮะ น้ำหนักที่บรรทุกได้ต่อไปก็เหลือแค่เท่าไหร่เหลือแค่10นะเพราะเพชรหนัก90ใช่ไหมครับ จะ greedy ต่อก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยที่เรามีนะครับทองแต่ละอันเนี่ยหนัก20นะครับ มันก็จบการ greedy เพียงแค่นี้นะครับ ก็สังเกตว่าถ้าใช้วิธี greedy เนี่ยก็คือเราจะมีเกณฑ์อะไรบางอย่างของเรานะครับเช่นบอกเกณฑ์ตรงนี้นะครับเกณฑ์ที่บอกว่าเอา มูลค่าต่อน้ำหนักเป็นตัวตัดสินนะครับ แล้วเราก็เลือกของนะฮะเลือกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะโดยดูจากเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ จนกว่าจะเลือกไม่ได้อีกแล้วนะครับเช่นบอกว่าเนี่ยน้ำหนักเกินนะหยุดห้ามเลือกนะครับก็หยุดแค่นั้นนะครับ คราวนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าเราใช้วิธี Hill Climbing เป็นยังไงนะครับ Hill Climbing นะครับ เราก็อาจจะ สุ่มนะครับ สุ่มคำตอบนะคำตอบหนึ่งนะเป็นคำตอบที่เป็นไปได้อยู่นะ เช่นบอกว่า ใส่ทองไปนะฮะ3เหรียญ นะครับ สุ่มมาก่อนนะครับ แล้วเราก็มีการวัดนะฮะ evaluate ว่าทอง3เหรียญเนี่ย มี ได้ค่าเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่นะครับ บอก3เหรียญ60นะฮะตอนแรกนะครับ จุดปัจจุบันนะฮะค่า c เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ60นะครับ แล้วก็ดูว่าเพื่อนบ้านของมันมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนบ้านของมันนะก็คืออันแรกคืออะไรฮะอาจจะเพิ่มเพชรเข้าไป นะครับ หรือว่าเพิ่ม ทองอีกเหรียญหนึ่งนะอันนี้เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นไปได้นะครับ ปรากฏว่าเพิ่มเพชรอันนี้เป็นไงครับตัดชอยทิ้งเพราะว่าเพิ่มแล้วน้ำหนักเกินนะครับ ถามว่าถ้าเราเพิ่มทองอีก1เหรียญล่ะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่าของเพื่อนบ้านนะถ้าเรา evaluate แล้วนะครับ จะได้เท่ากับ 80 นะครับดีกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นก็ ไปนะที่จุดนั้นนะครับก็บอกว่าเอาไปใส่ซะนะครับ แล้วก็ทำต่อครับก็คือเราก็มองว่าจุดใหม่เนี่ยครับกลายเป็นจุดปัจจุบันแล้วนะครับ มีมูลค่า 80 นะครับแล้วก็หาว่าจุดนี้มีเพื่อนบ้านเป็นอะไรบ้างนะครับ เพราะวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยระหว่าง Greedy กับ Hill Climbing อันนี้ก็จะ ไม่เหมือนกันนะซะทีเดียวนะครับ ก็เป็นคนละวิธีกันนะครับ